วะยานพาหนะที่สามารถวิ่งได้นะครับรุ่นนี้ตั้งแต่สมัยพ่อกับแม่ผมยังไม่ได้เสียกันเลยนะครับ ถือได้ว่าเป็นสมัยที่คุณปู่คุณย่าผมจีบกันใหม่ๆนะครับ ขอบพระคุณคุณพี่น้องทุกท่านครับช่วงนี้โดนติวแทนติวนะในเรื่องราวของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับรวมไปถึงของแต่งรถไฟครับเจอกันวันพรุ่งนี้ประกวดห้องเครื่องอีซูซุสวยงามพร้อมกับการแข่งขันในรูปแบบนี้นะครับพรุ่งนี้ ใครมีเพื่อนแต่งห้องเครื่องรถอีซูซุนะครับเริ่มมาเลยครับพร้อมกับการแข่งขันแบบนี้ทุกวันครับ ปิดแผ่นครับปิดแผ่นข้ามมาเลยครับขอบคุณมากครับผมคุณนะทุกท่านครับ
ยางแข็ง